บวมวัฒนัทยกเลยทุกคน เออ สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบกับสองเล็กบอลพัน Channel ทุกคนเนาะนี่ครับ มาพาท่านผู้ชมกินข้าวเปียกทุกคนเนาะ ข้าวเปียกหน้าหมูทุกคนเนาะอ่า ตอนนี้เวลา สามโมงสามสิบแปด สี่สี่โมงยังเนาะ คายแรงแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าหิวข้าวทุกคน เลยว่าจัดซะ ต้มข้าวเปียกหน้าหมูนี่แหละกินจากบ้านเนาะ กินกับข้าว ตอนเย็นแต่ว่าร้อน <laughs> ตอนนี้ตอนเย็นแล้วแต่ว่าของกินยังยังร้อนอยู่นะทุกคน อ่า พี่น้องเอ้ยมากินน้ำเล็กบอฟันเด้อข้าวเปียกหน้าหมูเนาะ สูตร สูตรเล็กบอฟันเองทุกคนเนาะกินกับข้าวเหนียวทุกคนเนาะบ่มีปัญหาเนาะอยู่ผู้เดียวกินกับอิหยังก็ได้ จัดไปอืม อืม ลองลองก่อน <coughs> อ่า แซ่บอะดี อืมลองลอง กิน บ่ว่าว่า บ่เว้าหลายยากสิห่าง ง่ายห่าง บ่มีปัญหาถ้าเมียห่างนี่ ลำบาก อืม ถือว่าใส่การหลายอยู่ ข้าวเปียกหน้าหมูเนาะ ถึงมันจะมันเนาะ แต่มันก็มีประโยชน์ ให้ทางเข้าตุ้ยได้เนาะทุกคนอืม <coughs> ผู้ใดจอยๆแล้วเอาสูตรนี้ไปทำเด้อรับรอง บ่เกินสองสัปดาห์ อืม หน้าเอ็มเป้งปังทุกคนเนาะบ่ต้องไปใช้นกรรมเนาะกินมันหมูแต่ขนาดตุ้ยแป้งแดงเงย ว่า ตอนเย็นแล้วนะนี่นะคือว่าร้อนแต่ว่าอากาศอ่ะบ่แม่นอากาศของกินนี่นะ ตอนเย็นแต่ว่าอากาศร้อน อืม เพราะว่าเล็กเป็นคนจอยๆอยู่เนาะหางน้อยเนาะ น้อยจอยเตี้ยประมาณนี้เนาะทุกคนอืม เรียกว่าเออ กินมันหมูใส่คู่มือซะ ก็ยังได้หน้าเอ็มเป่งปังเลยว่ะ แต่จังไดถ้าว่าคนจอยหน้าจอยนี่มันบ่งามทุกคนเนาะอืมอะไรได้ กินมันหมูกินน้ำมันสิได้หลายรส หน้าเอ็มเป่งปังคือว่าตุ๋ยอยู่ คนจอยหน้าตุ๋ยกันยังพอเบิ่งได้อยู่เนาะทุกคนว่าบ่ <laughs> กินข้าวบ่หรือว่าโฆษณา เขาว่าบ้านนอกเขาเมืองเท่านั้น ที่กินข้าวเปียกกับกับข้าวเหนียวนี่นะบ่แม่นบ้านนอกหรอกทุกคน กินอิหยังกับอิหยังก็ได้ ขอแค่อิ่มเท่านั้นก็พอแล้ว แม่นบ่ อืม เขาบอกว่า กินข้าวกินข้าวเปียกกับข้าว เอ้าข้าวเปียกก็แม่นข้าวเนาะกินกับข้าวข้าวกินกับข้าวเอ้าสิเป็นหยังล่ะ กินให้อิ่มก็พอแล้ว จัดไป อืม อืม มื้อนี้สายเลี้ยวเนาะทุกคน ไอ้หลังใจซองก็ไปไปจำญาติเนาะอยู่โรง โรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอนั่นเองเนาะทุกคน ในการ แล้ว บ่าวสุเบาก็ไปช่วยให้เทือนพี่น้องทุกคนเนาะ สายเลี้ยวจัดไป บ่าวชิวๆลมยาวเนาะทุกคนก่อนจะเบิด <laughs> ชั่วโมงปลาย อืม เขาว่าชีวิตหอพักกินแต่ตัวมีเนาะ ปานนั้นหน้าตายังดีเนาะทุกคนอืมบอกไป อืม ถือว่าแซ่บดีทุกคน กินผู้เดียวแต่ก็แซ่บ ของมันสิแซ่บกินผู้เดียวก็แซ่บกินหลายคนให้แซ่บ กินคนเดียวแซ่บหน่อยกินหลายคนก็แซ่บหลายเอาซั่นซะทุกคน อืม เอ้ย ว่าอิ่มแล้วว่ะ <laughs> ตอนเช้าก็กินข้าวเปียกตอนสายก็กินข้าวเปียก ลาดมาตอนเย็นก็กินข้าวเปียกอีกโอ้ย อืม อืม เข้าตา อืม คือนาจะกินมีเนาะ แต่ว่ามีอย่างวะ มีธงอย่างก็ อยู่ลาวประมาณธงหนึ่งเก้าสองพันประมาณนั้นแหละ เขาว่าเฟส เฟสอะไรเนาะลองว่าเฟสขนาดไหนเนาะ ถ้ามื้ออื่นเด้อมื้ออื่นจะจัดให้ ว่ามันสิเฟสตามเขาโฆษณาหรือว่า อืม อืม ซื้อข้าวเปียกกับซื้อมีมันต่างกันบ่ทุกคนลองว่าไปเบิ่ง มีถุงหนึ่งมีห่อสำเร็จรูปรูปเนาะ มีสำเร็จรูปเนาะถุงหนึ่ง สี่พันกีบอยู่ลาวเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ ประมาณเท่าไหร่วะโอ้โหเนาะท่านผู้ชมตึงเองเลยเพราะว่าเลขวาวันตกเลขเนาะ ว่า ซื้อข้าวเปียกเป็นโลหนึ่ง หนึ่งโลถืออยู่สิบพันกีบมีสองมีสองโลเนาะโลหนึ่งสิบสองพันกีบ อีหยังจะคุ้มกว่า ความแซ่บบ่ให้บ่ให้เบ้าเนาะทุกคน อืม อืม ต้องกินให้เบิดทุกคน อืม คลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้เนาะทุกคนนี่ เกลี้ยงเลยแซ่บดีโคตรไพ่เบ้าเลยทุกคนเนาะ แซ่บแซ่บดีพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ได้บ่าวฟันคนนี้ได้เด้อขอบใจหลายๆทุกคนเนาะบ๊ายบาย